เงินกู้ตามพระราชกำหนดกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ 5 โครงการด้วยกัน 4 โครงการเนี่ยจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา และอีก1โครงการจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งรองไกรสุรีจะเป็นผู้แถลงในรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาค่ะ 4 โครงการ เริ่มต้นด้วยโครงการแรกนะคะ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการช่วยเหลือเยียวยา แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ช่วยกลุ่ม ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นกลุ่มใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะ การอนุมัตินี้คือจะจ่ายให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของภาครัฐอื่นๆ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด ซึ่งกลุ่มที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และจะได้รับการเยียวยาในครั้งนี้เนี่ยมีจำนวน 1,164,222 คนนะคะ ก็จะได้รับเดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ การจ่ายก็จะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องมีการลงทะเบียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ วงเงินงบประมาณที่จะใช้ในการเยียวยากลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอยู่ที่ 3,400 โครงการที่2นะคะก็จะเป็นโครงการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยรวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยมีอยู่จำนวนประมาณ 302,000 คน ซึ่งเมื่อได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อน จะต้องเป็นกลุ่มคนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการทั้งจากกระทรวงการคลังจากกระทรวงเกษตร จากกระทรวงพม.และก็ไม่ใช่กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะคะ ซึ่งตั้งเงินกรอบงบประมาณว่าจะเยียวยากลุ่มคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตรงนี้ไว้เนี่ยไม่เกิน 906 ล้านบาท ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยไปพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน และก็มาตรการกลไกช่วยเหลืออื่นๆ และจะต้องส่งกลับมาให้คณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือนนะคะ โครงการที่ 3 ก็เป็นเรื่องที่คนถามกันเยอะนะคะ คือการเยียวยากลุ่มผู้เปราะบางตามที่คณะรัฐมนตรีเคยเห็นชอบในหลักการมาแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วเนี่ยครม.เห็นชอบที่จะเยียวยาคนที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของรัฐเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ที่จำนวนประมาณ 6,700,000 คน ซึ่งประกอบด้วย 3 กลุ่มนะคะ คือกลุ่มแรก เด็กยากจนนะคะเด็กจากครัวเรือนยากจนซึ่งนับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีมีจำนวน 1,300,000 คนค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคนอันนี้ให้ตัวเลขกลมๆนะคะแล้วก็กลุ่มผู้พิการจำนวน 1,300,000 คนค่ะคือโครงการนี้เราจะเยียวยากลุ่มคนเปราะบางที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นนะคะการเยียวยาอย่างที่เคยได้มาแถลงไปแล้วจะเยียวยาให้รายละ 1,000 บาทต่อเดือน เป็นการเพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเดิมที่เคยได้รับคือเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงเด็กแรกเกิดเงินอุดหนุนที่เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการแล้วก็เงินอุดหนุนเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งจะให้เป็นระยะเวลา 3 เดือนนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะคะการจ่ายก็คือจะ จ่ายให้ในเดือนมิถุนายนนี้เป็น 2 เดือนแล้วก็กรกฎาคมก็จะตามมาค่ะกรอบวงเงินงบประมาณนะคะจะตั้งไว้ด้วยที่ 20,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนโครงการที่ 4 นะคะจะเป็นโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอันนี้เป็นเรื่องเพิ่มเติมที่ทางกระทรวงเกษตรได้ทยอยจ่ายเงินไปแล้ว7 ล้านรายในงวดที่ 1 นะคะแต่ว่าใน 2 เรื่องที่ครม.เห็นชอบเพิ่มเติมมาก็คือเห็นชอบให้เพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรรวมถึงเกษตรกรที่ด้อยโอกาสและยังไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรได้ซึ่งมีอยู่ ที่ 137,093 รายนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วก็ผ่านการตรวจสอบไปแล้วว่าไม่เคยได้รับการเยียวยาซ้ำซ้อนจากมาตรการอื่นๆค่ะ ซึ่งอันนี้ทางครม.ก็อนุมัตินะคะ ซึ่งการดำเนินการในการเยียวยาให้กลุ่มเกษตรกรที่ได้โอกาสและยังไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรเนี่ยจะอยู่ภายใต้กลุ่มเป้าหมายที่กระทรวงเกษตรจะเยียวยาไว้ที่เคยตั้งไว้เดิมที่ 10 ล้านรายนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการของการขยายเวลาการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแต่ ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 120,000 รายนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรในรอบการผลิตที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยลงไม่ทันในวันที่ 15 พฤษภาคมเพราะฉะนั้นครม.ก็เห็นชอบให้ขยายเวลาให้นะคะโดยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการลงทะเบียนให้เกษตรกรกลุ่มนี้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 63 ค่ะ ส่วนโครงการเรื่องการท่องเที่ยวเชิญรองไตรสุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ